ก่อนรับชมคลิป กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เที่ยวส่องพระวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับ ไปเขี่ยกองพระเหมามานะครับ ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ไม่เกินนี้นะครับ เดิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็เขี่ยกองพระองค์ละ ยี่สิบ ไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้พระอะไรบ้าง แล้วก็จะคุ้มไหมที่เขี่ยมานะครับ มามาชมกันเลยนะครับ อ่ะอันดับแรกขาดไม่ได้เลยนะครับ เจอเป็นต้องหยิบนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ อันนี้เป็นปางจะเป็นวันจันทร์นะครับผม ไม่แพงก็จะหยิบมาไว้ก่อนนะครับ ราคา ยี่สิบสามสิบ นะครับ ผ่านไปก่อนนะครับ องค์ที่สอง นะฮะมาพร้อมกับ สายห้อยคอเลยนะครับ เหรียญวัดบังปืนนะครับ ผมส่องให้ดูนะครับ ปีสองสามนะครับ เหรียญวัดบังปืนสมุทรสงครามนะฮะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ก็ สวยนะครับ เห็น เหรียญสวยนี่ผมหยิบมาก่อนนะครับ ไม่แพงครับ ต่อไปเป็นเหรียญเนื้อกระไหลนะครับ กระไหลพ่นทรายนะครับ เหรียญสมเด็จ สมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ วัดสะเกศนะครับ อุปเสโนนะ ที่ระลึกอายุ เจ็ดสิบสอง ปี อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะ ไม่ไม่ทราบ น่าจะเป็นเหรียญใหม่นะครับ แต่ว่า ชอบวิธีการสร้างนะครับ สวยดีนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระครูอุดมศาสนกิจนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วัดโคกอุดมปราจีนบุรี นะอยู่ที่กบินนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่มจันทโชโตอายุ แปดสิบ ปีนะครับ วัดหนองกรับ อำเภอบ้านค่ายระยองนะครับ เหรียญนี้หลวงพ่อแช่มนี่เป็นมีศักดิ์เป็นญาติหรือว่าเป็นพี่ชายของหลวงพ่อสาครนะครับ แต่ก่อนท่านก็อยู่ที่วัดคลองหลอดนะครับ จันทบุรี พอท่านชราก็ ได้ย้ายมาพักที่วัดหนองกลับนะครับ แล้วก็ได้ หลวงพ่อโสธรก็เลยสร้างเหรียญนี้ก็ร่วมอธิษฐานจิตให้อย่างดีนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวของ หลวงพ่อเลยนะครับนะฮะประสบการณ์ดีนะครับ ผมว่าในพื้นที่น่าจะเล่นหานะครับ ต่อไปเลยนะครับ ผ่านเลย ต่อไปเป็นเหรียญ เนี่ยพระราชสุทธิยานมงคลหรือหลวงพ่อจรัญนะครับ เป็นเหรียญฉลองสมณศักดิ์นะครับ ปีสองห้าสามห้า ก็น่าจะมีราคาเล่นหานะครับ ร้อยสองร้อยนี่ขายได้นะครับ อ่าต่อไปต่อไป เป็นพระปิดตานะครับ อ่าเนื้อเกสรหรือเนื้อว่านนะครับร้อยแปดประมาณนี้นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกวัดพระพลานะครับ ก็มีเกจิมากมายนะครับ มาร่วมอธิษฐานจิตนะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำโอ้เยอะเยอะครับผมพิธีใหญ่มากครับนี่ฮะ วัดพระพลาที่ระลึกสร้างน่าจะสร้างศาลาหรือสร้างอะไรสักอย่างนะฮะปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ มวลสารดีครับเนี่ย มีหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเนื่อง หลวงพ่อเกษมนี่ก็สุดถือว่าสุดยอดนะครับ เท่าที่จำได้นะ อันนี้น่าจะ ขายได้นะครับสองสามร้อย ต่อไปเป็นเหรียญเกจิสายอีสานนะครับ หลวงปู่บุญหนาธรรมทิโน เหรียญเจริญพรบน <coughs> เหรียญเจริญพรบนนะครับ หมายเลขเก้าสี่ห้า ลาภผลพูนทวี ก็ถือว่าเป็น เท่าที่ เห็นเหรียญ หลวงปู่บุญหนามาหลายๆรุ่นก็รุ่นนี้น่าจะ บล็อกนี่น่าจะทำสวยสุดนะครับ หน้าหน้านี่เหมือนแกะนี่เหมือนมากเลยนะครับ สมจริงนะเหมือนหลวงพ่อมากครับนี่ พิธีการจัดสร้างก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะฮะ สร้างมหาเจดีย์นะครับ วัดป่าผาสุการาม หนองวัวซออุดรธานีนะครับ ต่อไปเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เขี่ยกองวันนี้ เหรียญพระเทพสิทธินายกนะครับ นะฮะ วัดนครสวรรค์ปีสองพันห้าร้อยนะครับ สภาพค่อนข้างสึกแต่แท้ดูง่ายครับผม ก็เหรียญนี้ก็น่าจะมีราคาเล่นหานะครับ สวยๆก็น่าจะหลักพันนะครับ แต่สภาพนี้ก็ได้สักสองร้อย สามร้อยนี่ก็โอเคนะ เพราะว่าพระราคาเขี่ยกองมาไม่แพงครับ เบ็ดเสร็จก็ผมว่า ลงทุนไปก็อยู่ประมาณ สามร้อยบาทนี่ผมว่าน่าจะมีกำไรสักสามร้อยสี่ร้อยนะครับน่าจะขายได้สักเจ็ดร้อยนะครับแบบนี้ฮะ ก็ถือว่า ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ตัวเลขบวกไว้สักสามสี่ร้อยนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือเป็นค่ากาแฟค่าข้าวนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ